สวัสดีค่ะ มีวิธีถนอมแบตเตอร์สำหรับรถที่ไม่ค่อยได้ขับมาแนะนำ หากรถไม่ค่อยได้ขับแบตเตอรี่จะคายประจุไฟอย่างช้าๆแม้จะไม่ได้ใช้งานก็ตาม หากปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปแบตเตอรี่อาจหมดเกลี้ยงและไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้อีกเลย 4. วิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่รถยนต์ที่ไม่ค่อยได้ขับ การดูแลแบตเตอรี่สำหรับรถที่จอดทิ้งไว้นานๆ จะเน้นไปที่การป้องกันการคายประจุและการรักษาแรงดันไฟฟ้าในแบตเตอรี่ให้เหมาะสม ซึ่งสามารถทำได้ 4 วิธีดังนี้ 1. สตาร์ทเครื่องยนต์เป็นประจำ แม้จะไม่ได้ขับรถออกไปไหนการสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง จะช่วยให้ระบบชาร์จไฟของรถยนต์ทำการชาร์จแบตเตอรี่กลับคืนมาได้ วิธีนี้จะช่วยรักษาระดับประจุไฟฟ้าในแบตเตอรี่และป้องกันไม่ให้หมดเกลี้ยงอย่างไรก็ตาม ควรทำในพื้นที่เปิดโล่งหรือมีอากาศถ่ายเทสะดวกเพื่อหลีกเลี่ยงการสะสมของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ 2. ถอดขั้วแบตเตอรี่ หากคุณทราบว่าจะไม่ได้ใช้รถเป็นเวลานานเช่นมากกว่า 2 สัปดาห์ การถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการคายประจุโดยให้ถอดขั้วลบออกก่อนเสมอ และเมื่อต้องการเชื่อมต่อกลับให้ต่อขั้วบวกก่อนแล้วจึงต่อขั้วลบ วิธีนี้จะตัดการเชื่อมต่อระหว่างแบตเตอรี่กับระบบไฟฟ้าของรถ ทำให้ไม่มีกระแสไฟไหลออกไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆในรถขณะจอดทิ้งไว้ 3. ทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ ขั้วแบตเตอรี่ที่สกปรกหรือมีคราบขี้เกลือจะขัดขวางการนำไฟฟ้า ทำให้การชาร์จและการจ่ายไฟไม่สะดวกควรทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ด้วยน้ำร้อนและแปรง หรือใช้น้ำยาทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่โดยเฉพาะและทาด้วยวาสลีนบางๆเพื่อป้องกันการเกิดคราบขี้เกลือ 4. ใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ภายนอก การใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ภายนอก เป็นอีกทางเลือกที่ดีสำหรับรถที่ไม่ค่อยได้ขับ เครื่องชาร์จเหล่านี้จะทำการชาร์จแบตเตอรี่อย่างช้าๆ และรักษาระดับประจุไฟฟ้าให้คงที่ทำให้แบตเตอรี่พร้อมใช้งานเสมอ เครื่องชาร์จบางรุ่นสามารถเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ทิ้งไว้ได้เป็นเวลานานโดยไม่ทำให้แบตเตอรี่ overcharge การดูแลรักษาแบตเตอรี่สำหรับรถที่ไม่ค่อยได้ขับจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การปฏิบัติตามคำแนะนำข้างต้นจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่และทำให้รถยนต์ของคุณพร้อมใช้งานเสมอเมื่ออาจต้องการ ใครที่ไม่ค่อยได้ขับรถลองนำวิธีที่เราแนะนำไปปรับใช้กันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ